สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมบารูสีเกดนะครับก็มาอยู่กับพี่ขุนเดชนะครับเจ้าของขุนเดชฟาร์มแพะแกะอุบลราชธานีนะครับซึ่งนะครับเพิ่นก็มีชื่อเสียงนะครับในการเลี้ยงแพะแกะนะครับมื้อนี้นะครับผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับเข้ามาสอบถามเพิ่นนะครับถึงเรื่องการดูแลสุขภาพแพะนะครับในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับเราต้องดูแลสุขภาพแพะแบบใดนะครับแล้วก็รวมถึงการอนุบาลลูกแพะนะครับในช่วงแบบนี้นะครับหน้าฝนต้นหนาวนี่เฮาควรมีวิธีการเฮ็ดแบบใดนะครับป้องกันโรคภัยที่เกิดกับแพะเฮานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึงนะครับที่สำคัญก็คือแปลงหญ้าของเพิ่นนะครับหญ้าแพงโกลาเพิ่นนะครับค่อนข้างที่จะหลายทีเดียวนะครับมีวิธีปลูกแล้วก็ข้อสำคัญในการให้แพะแบบใดให้อาหารเป็นสัตว์แบบใดนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปชมคลิปนำกันไปกันเลย ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับให้พี่เดชแนะนำตัวให้พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักบ้างครับ
ครับผมขุนเดชฟาร์มครับขุนเดชฟาร์มโคแพะแกะ อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเมื่อนี้กัน
ครับ
มาพอครับน้องเสลาอีกคือเก่านะครับ
ครับอีกเป็นอีกครับเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับจริงๆอ่ะมาพอกับอ้ายเพิ่นหลายคลิปนะครับเพราะว่าเพิ่นมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงแพะนะครับมื้อนี้มีคำถามนะครับมาถามพี่ขุนเดชนะครับว่า
เบารุดเบารุด เบารุดสีเกตแม่นครับ ครับ ยินดีครับยินดีครับผม
ในช่วงเปลี่ยนฤดูจังซี่นะครับหน้าฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับ
อืม
พี่เดชสิแนะนำเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะแกะนี่นะครับให้ดูแลสุขภาพแพะแบบใดครับ
สำหรับ ฤดูกาลของประเทศเฮาเนาะมันจะมีอยู่3ฤดูแม่นบ่
ครับผม ครับ
สามฤดูมีฤดูอะไรบ้างฤดูหยังแน่
ครับฤดูร้อนครับ
ฤดูร้อน
ฝน
ฝน
แล้วก็หนาว
หนาวนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
สำหรับเกษตรกรที่มีอาชีพเลี้ยงแพะนะครับ สามฤดูนี่มันจะมีปัญหาอยู่แค่2ฤดูนะครับส่วนฤดูร้อนนะครับหรือว่าหน้าแล้งจะบ่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของแพะหรือแกะนะครับเนาะแกะเขาจะมักอากาศร้อนแม่นบ่เนาะแต่
อืมครับ ครับ
ช่วงอากาศที่เป็นปัญหาสำหรับแพะนะครับก็คือช่วงหน้าฝน นะครับหรือว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวหรือว่าช่วงหน้าหนาวนะครับ
อืม ครับกำลังช่วงนี้นี่ละ
ในวงการแพะเขาจะเอิ้นว่าช่วงปราบเซียนนะครับ
อืมครับ
หลายๆที่นะครับเลี้ยงแพะมา โดยเฉพาะมือใหม่ๆนะครับส่วนมากก็จะบ่รอดในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวนะครับเพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่างเกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างเกิดจากความชื้นละอองฝนลมหนาวลมฝนพวกนี้ครับจะเป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่เลี้ยงแพะบ่ว่าจะเป็น มือเก่าหรือมือใหม่นะฮะมือเก่าก็อาจจะมีวิธีป้องกันแน่นะครับแต่ว่ามือใหม่นี่ ก็ต้องเรียนรู้กันไปครับบางคนก็
ครับ
ประสบปัญหาแก้ไขได้บางคนประสบปัญหาแก้ไขบ่ได้ถ้าเขามีเครือข่ายถ้าเขามี connection หรือว่ามี contact กับ เครือข่ายใหญ่ๆหรือกลุ่มเลี้ยงใหญ่ๆหรือฟาร์มใหญ่ๆที่เขามีความรู้เขาจะซอยเหลือเขาข้อนี้ได้ในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยมันจะมี
ครับ อืม
ความเปลี่ยนแปลงของอากาศอยู่เรื่อยนะครับ
ครับ
จากเย็นเป็นร้อนจากร้อนมีความชื้นฝนตกเปลี่ยนมาหนาวเปลี่ยนมาลมคืออากาศเราเนี่ยลักษณะแบบนี้แพะจะบ่มักนะครับเนาะฉะนั้นพี่น้องผู้เลี้ยงใหม่ก็ต้องเตรียมการให้ดีนะครับอยู่ที่ขุนเดชฟาร์มเขาก็จะมีผ้าใบกันลมนะครับเนาะ
อืม อ๋อ
ในช่วงหนาวนี่เขาจะเป็นผ้าใบกันลมครับเป็นผ้าสแลนเป็นผ้าใบพอ กันลมบ่ให้ลมเข้ามา 100% นะครับพวกนี้ก็จะซอยในเรื่อง
ครับผม
ระบบทางเดินหายใจได้นะครับ
อืม
ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ที่แพะ ป่วยหรือว่าแพะบ่สบาย
ครับ
จะเกิดจากระบบทางเดินหายใจทางเดินอาหารเป็นหลักนะครับเนาะ เมื่อลมหนาวมาหรือละอองฝนมาเนี่ยก็จะเฮ็ดในระบบ การหายใจของเขาบ่ดีนะครับในระบบการหายใจมีอะไรบ้างมีจมูกมีปากมีหลอดลมมีปอดนะครับต่างๆ
ครับ
ซึ่งก็จะเริ่มจากการเป็นหวัดนะครับแต่เฮารักษาบ่ทันหรือว่าเฮาบ่มีความรู้ในด้านสุขภาพสัตว์เลยก็จะเฮ็ดให้เขาตายได้
อืม
นะครับเนาะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นโรคปอดอักเสบแม่นบ่ครับ
ครับ
โรคนี้ถ้าเป็นแล้วจนชนิดที่ว่าน้ำลายยืดแล้วเนี่ยน้ำลายเหนียวยืดออกจากปากแล้วเนี่ย ค่อนข้างจะรักษายาก อัตราการตายอยู่ที่ 60% นะครับถ้าเป็นโรคปอดฉะนั้นพี่น้องผู้เลี้ยงใหม่หรือมือเก่าๆก็อย่าลืมครับ
อืม ครับ ครับ
1ปลายฝนต้นหนาวหรือช่วงเข้าหน้าฝนหรือว่าปลายฝนต่อหนาวเนี่ยเขาจะต้องมีผ้าใบครับ
ครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
กันลมไว้ เนาะ
ต้องมีผ้าใบกันลมนะครับพึ่ง ซึ่งเพิ่นว่านะครับแนะนำว่าลมเข้าบ่ได้นะครับมันก็อากาศอยู่ในคอกเรามันก็สิ บ่เปลี่ยนแปลงปานใดนะครับ
อบอุ่นขึ้น
อบอุ่นขึ้นนะครับก็เฮ็ดให้แพะเรา สามารถปรับตัวได้ง่ายนะครับบ่ให้ได้
แมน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 
บ่ได้โดนลม100%นะครับอันนี้คือคำแนะนำจากฟาร์มขุนเดชนะครับนอกจากนี้มีหยังบ่ครับที่ว่าเราต้องเตรียมตัวต้อนรับนี่ไหมครับ
แมนครับ ก็ในช่วงหน้าฝนหน้าหนาวนี่เนาะเกษตรกร หรือว่าพี่น้องผู้มีอาชีพเลี้ยงแพะแกะเขาก็จะต้องสังเกตมันสังเกตปกติในหน้าร้อนอาจจะเบิ่งมือละเทื่อหรือ2มือเทื่อหนึ่งนะครับ
ครับ
หน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยแนะนำ ให้ตรวจสุขภาพแพะเช้า แลง นะครับทุกเช้าทุกเย็นคุณจะต้องตรวจดู
อืม ครับ
แม่นบ่ครับหลักๆก็คือ ตรวจด้วยสายตาซะก่อนนะครับเขาแนมเบิ่งว่าแพะตัวนี้เคยร่าเริงสดใสซึมเหงาบ่หางตกบ่ขนฟูหยิกหยองบ่บ่กินอาหารบ่นะครับนั่นก็แสดงว่าเขาเริ่มบ่สบายแล้วนะครับ
ครับ อืม
เฮ็ดจังได๋สิฮู้ว่า แพะบ่สบาย
ครับ
นะครับแพะเป็นสัตว์ร่าเริงนี่แหละครับพี่น้อง ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาซึมหรือเหงาหรือแยกตัวจากฝูง สันนิษฐานไว้เลยเริ่มมีไข้อ่อนๆหรือไข้สูงแน่นอนครับ
ครับ
การที่เราจะเช็คไข้ก็มีอยู่2รูปแบบนะครับเนาะ หนึ่งก็คือใส่เครื่องมือทางการแพทย์
ครับ
ว่าสิเป็นหูฟัง สำหรับฟังระบบการหายใจหรือว่าเป็นปรอทวัดไข้แม่นบ่ครับเนาะแต่ว่าก็
ครับ
ส่วนมาก ถ้าจำนวนแพะหลายๆเฮาก็ อาศัยโดยการใส่ประสบการณ์
ครับ
นะครับมองด้วยสายตาสัมผัสด้วยมือนะครับถ้าผิดปกตินั่นแสดงว่า เขามีไข้เฮาก็ต้อง ให้ยาหรือว่าปฏิบัติการ
ครับ ครับ
ในด้านการรักษาให้เขานะครับ
รักษาเบื้องต้นไปก่อนเนาะ
เบื้องต้นก่อนที่ทุกอย่างจะสายนะครับแต่ว่าถ้ามีเคสหนักๆเราก็ต้องติดต่อสัตวแพทย์หรือว่าติดต่อผู้รู้
ครับให้ ครับ ครับให้มาดูแลเนาะ
อีหลี นะครับให้มาดูแลให้มา ช่วยเหลือเรานะครับสำหรับพี่น้องที่มีกลุ่มมีเครือข่ายเนี่ยจะได้เปรียบพี่น้องที่
ครับ
เฮ็ดเกษตรแบบโดดเดี่ยวเฮ็ดโตคนเดียวเนาะเพราะว่าถ้าเราเฮ็ดเป็นกลุ่มคือยังเครือข่ายเกษตรกรเลี้ยงแพะแกะจังหวัดอุบลเนี่ยเราเฮ็ดเป็นกลุ่มนะครับมีสมาชิกอยู่200กว่าคนเนี่ยเนาะ
อืม ครับ ครับ
ก็ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแชร์ประสบการณ์กันผู้นี้ประสบปัญหาหยังผู้นี้ประสบปัญหาหยังนะครับเฮาก็จะทุกอย่างมาร่วมกันซอยกันแก้ไข
อืม ครับผม ครับ
นะครับบางคนเก่งในด้านอาหารบางคนเก่งในด้านสุขภาพสัตว์บางคนเก่งในด้านการตลาดเฮาจะเอาประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมาแชร์กันมาร่วมกัน
อืม
เพื่อ พัฒนาศักยภาพของกลุ่มต่อไป
ครับ ครับต่างคนต่างซอยเหลือกันในกลุ่ม
นะครับเนาะ แม่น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 ครับ
นะครับ ต่อไปอยากให้พี่คุณเดชนะครับเว้าเรื่อง ราคาเบิ่งครับช่วงนี้แพะแกะเป็นจั่งใดน้อการตลาดเป็นจั่งใดน้อ
ช่วงนี้
พุ่งหรือว่าเป็นจั่งใดน้อพุ่งหรือร่วงน้อราคา
ก็คือที่เฮาคุยกันมา จากคลิปก่อนๆของบ่าวรุดเนาะน้องบ่าวรุดมาเฮ็ดกันหลายคลิปแล้วตลอดเวลาที่มาคุยเฮาจะบอกประจำว่า
ครับผม
แพะเนี่ยเราไม่สามารถผลิต ได้ทันตามความต้องการของตลาดแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ
รอบก่อนบ่าวรุดมา แพะพี่ขุนเดช 300-400 ตัวครับ
ครับแม่นแม่น
รอบนี้ลงมาเหลือ100นิดๆเห็นบ่เนี่ยคือเฮาผลิตบ่ทันครับ
ครับ ครับ อืม
ส่วนมากที่เหลืออยู่ก็จะเป็นแม่แพะที่มีอายุแน่หรือว่า แพะที่เกษตรกรเอาเบิ่งแล้วบ่ถูกใจนะส่วนมากตัวได้งามเขาจะเลือกไปเลือกไปเลือกไปเลยครับเนาะอันนี้ในตลาดของพ่อแม่พันธุ์
ครับ ครับ
ผลิตบ่พอครับ
ผลิตบ่พอเนาะครับ
ไม่ใช่เฉพาะอีสานเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้ภาคกลางก็หายากครับคนที่หาแพะมาส่งพ่อแม่พันธุ์มาส่งเราทุกวันเนี้ย ก็เริ่มบ่มีแพะแล้วครับ
ครับ
ราคาจาก กลางๆตอนนี้ดีดขึ้นไปสูงมากพ่อแม่พันธุ์
ครับ
เนาะครับเนาะแต่ก่อนเคยรับเข้ามาอยู่ 5-6 พัน 4-5 พัน
ครับ
5-6 พันตอนนี้ก็เป็น
ครับ
7-8 พัน 9 พันถึง 10,000 นะครับโดยเฉพาะสายเลือดที่ดีๆ
ครับ ครับ
ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับพ่อแม่พันธุ์ก็ถือว่า ยังเป็นโอกาส
ยังเป็นโอกาสอยู่
ที่ดีสำหรับคนที่คิดจะมาเฮ็ด เป็นอาชีพทางเลือก
ครับ
อาชีพเสริมหรือว่าจะเป็นอาชีพประจำคือผมเนี่ยเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้
ครับ อาชีพหลักเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
นะครับ แม่นครับก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่คือเก่านะครับส่วนเรื่องตลาดของพ่อแม่พันธุ์นะครับส่วนเรื่องตลาดแพะเนื้อ
ครับ ครับ
<coughs> หรือว่าตลาดขุนเนาะที่เขาเอิ่นกันว่าแพะขุน
ครับ
คือแพะขุนให้อ้วนให้สมบูรณ์แล้วก็ส่ง ตลาดผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศนะครับตอนนี้ <coughs> ขอโทษครับ <coughs> ความต้องการสูงมากแม่นบ่ครับ
ครับ
บ่าวรุดมาหาอ้ายช่วง 3-4 เดือนขึ้นหลังเนาะ
ครับครับแมนแมนแมนครับ
แม่นบ่ โดยประมาณเนาะราคาตอนนั้นที่เท่าไหร่จำได้ไหม
แมนแมนแมนครับ อ่าประมาณยืนพื้นอยู่เกือบร้อยนะครับร้อย
120 บาท
ครับประมาณแมนครับ
แม่นบ่ครับเนาะจากนั้นมาถึงมื้อนี่ระยะเวลาผ่านมา 4-5 เดือน 6 เดือนเนาะ
ครับ
ราคาแพะขุนตอนนี้ ขึ้นไปฮอด160 บาท
โอ้ย
นะครับณปัจจุบันนี้140ถึง160 บาทต่อกิโล
140ถึง160บาทต่อกิโลนะครับแพะขุน
แม่นครับ แล้วแต่ระยะทางใกล้ไกลสำหรับคนที่เขาขนส่งนะครับพ่อค้าเขามารับ
โอ้ สุดยอดนะครับราคาพุ่งแห้งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะมีพ่อค้าไล่ไม้เขามาอีกนะครับแต่ก่อนเขาจะเฮ็ดกับลาวเวียดนามมาเลเซียนะครับตอนนี้มี
อืม ครับ
ประเทศน้องใหม่ที่เขามาแห้งแซงทางโค้งมาแบบราคาพุ่งปี๊ดเลยกัมพูชาครับ
ครับ
ตอนนี้กัมพูชาเข้ามาเยอะมากพ่อค้ากัมพูชาเข้ามา
อืม
นะครับเนาะมากอะ มาให้ราคาที่แบบ ค่อนข้างที่จะ เฮ็ดให้เกษตรกรนี่พอใจ
ครับ
นะครับ มาตั้งแต่140 135 140แพะมันเหมือดไปบ่มีกันณปัจจุบันนี้160 บาท นะครับเนาะ
160บาทด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
แม่นครับแม่นครับ
ราคาแพะขุนนะครับตัวนี้นะครับราคาพุ่งขนาดนะครับเดี๋ยวให้พี่เดชนะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับ
เพิ่นมีแพงโกลาเนาะ
แม่นครับแปลงหญ้าครับ
จักไรจักไรแปลงหญ้า
แปลงหญ้า แปลงหญ้าบริเวณเฮ็ดฟาร์มทั้งหมด20 ไร่ครับ
20ไร่นะครับ
เขาแบ่งเป็นโซนบ่อน้ำโรงเรือน
ต้อง
นะครับสำหรับเลี้ยงสัตว์นี่ประมาณ 3-4 ไร่
ครับ
ที่เหลือก็จะเป็นแปลงหญ้าทั้งหมด
ครับครับ
นะครับเนาะก็คือเคยบอกพี่น้องตั้งแต่ที่แรกนะครับ ก่อนจะเลี้ยงสัตว์ต้องเตรียมอะไรก่อนแม่นบ่
แม่นครับ
อันดับแรกคือ
อาหารเนาะ
ต้องมีแหล่งอาหาร
ใช่อาหารเลยครับ
นะครับเนาะอันดับแรกนี่คือแหล่งอาหารเนาะอันดับที่2คือการบริหารจัดการหรือโรงเรือนที่อยู่อาศัยเขาให้มี
ครับ
นะครับเนาะลำดับที่3คือสายพันธุ์แพะหรือพ่อแม่พันธุ์ที่เราจะไปเลี้ยงแม่นบ่
ครับ
ลำดับที่4ก็คือความรู้ด้านสุขภาพสัตว์ เนาะครับเนาะถ้าเขามีแปลงยานะครับมีโรงเรือนนะครับ
ครับ ครับ
มีพ่อแม่พันธุ์
ครับ
มีความรู้ในด้าน สุขภาพสัตว์หรือว่าการรักษาสัตว์
ครับผม
เฮ็ดฟาร์มไปรอดแน่นอนครับ พี่น้องส่วนมากที่ บ่รอดทุกมื้อนี่หนึ่งคือ บางคนอาจจะมีแปลงหญ้าแล้วหรือบ่มี
ครับ
ก็ยังพอไปได้นะครับมีโรงเรือนแล้วหรือบ่มีก็ยังอาจจะพอไปได้
ครับ
นะครับเนาะ มีพ่อแม่พันธุ์แล้วหรือบ่มีหรือมีหน่อยก็ยังพอไปได้ครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดของการเลี้ยงสัตว์ก็คือ
ครับ
คุณจะต้องรู้เรื่องสุขภาพสัตว์บ้างเบื้องต้นนะครับเช่นไข้ไอมูกเป็นแนวใดเนาะครับลักษณะแบบนี้ครับถ้าพี่น้องมีทั้ง4ข้อก็ถือว่าสมบูรณ์แบบ
ครับ ครับ ครับ
สามารถที่จะ เฮ็ดฟาร์ม แพะ แกะประสบความสำเร็จได้
ครับผม
นะครับเนาะก็คือ
ครับ
บ่าวรุดแล้วก็ ขุนเดชฟาร์มได้แนะนำพี่น้องไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่า ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเป็นช่วงปราบเซียนของคนเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าเฮาฮู้ทันเหตุการณ์รู้จักป้องกัน
ครับผม
และแก้ไขมันก็จะง่ายขึ้นครับเพราะว่า
ครับ
ในด้านการเลี้ยงสัตว์บ่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดเนาะถ้าเราป้องกันน่ะ จะง่ายกว่าการรักษาแน่นอน
ครับ
คือถ้าพอป้องกันบ่ให้มันเกิด แม่นบ่ครับ
ครับผม
แต่ว่ากับปล่อยมันเกิดแล้วไปรักษาเนี่ยยากครับ
อืม
โดยเฉพาะคุณหมอที่เป็นที่ปรึกษาเครือข่ายเขาจะบอกเลยว่าคุณจะต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ครับ
ในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับเขาก็จะเฮ็ดแบบ บ่ให้ลมเข้า นะครับก็คือ
อืมนี่นะครับเป็น
เป็นผ้าใบ
ผ้าใบอย่างดีเลยนะครับ
อันนี้ว่าแม่นสแลนนะครับ
ครับเป็นผ้าใบเลย
อันนี้คือผ้าใบเลย
ครับคือกันล่มได้เกือบ100%นะครับตัวนี้
นะครับ เกือบ 100% ครับ
ครับนอกจากมันสิเข้าทั้ง
60 ถึง 70%
มันครับคันเข้าได้ก็เข้าได้ในหู้เนาะ
ชัดเจนได้ แม่นครับแม่นครับ
ในรอยต่อมันแค่นั้นนะครับตอนนี้เพิ่นเฮ็ดอย่างดีนะครับ
ตัวนี้ถามว่า ป้องกัน บ่ให้แพะไข่ได้จักเปอร์เซ็นต์สำหรับขุนเดชฟาร์มแล้วผมบอกเลยว่า ผ้าใบตัวนี้ สามารถป้องกันสุขภาพแพะเราได้ 80%
อืมครับ
ถือว่าหลายเลยครับ
ถือว่าหลายเลยล่ะครับถือว่าเลย
เนาะ ถ้าไม่มีผ้าใบตัวนี้กั้น แน่นอนเลยครับทุกเช้า ต้องฉีดยาต้องปฏิบัติการอย่างแบบ
อืม
นะฮะโดยเฉพาะฟาร์มได้ดีให้แพะอยู่อย่างแออัดหรือจำนวนแพะหลายๆเนี่ย
ครับผม
มันจะเป็นปัญหานะครับยังเป็นพวกเชื้อไวรัสพวกยังสินะ
ครับ ครับ
ไข้หวัดไข้ยังพวกนี้มันจะติดกันไว้
ครับเอาบัดนี้เรื่องการอนุบาลลูกแพะล่ะครับสำหรับช่วงนี้ไหม
นะครับเนาะ
พี่
อนุบาลลูกแพะช่วงนี้เนาะ
แม่นแม่นแม่นพี่แนะนำมาจังไหน
เดี๋ยวขึ้นไปเบื้องทึ่งขอกครับเดี๋ยวขึ้นไปเบื้องทึ่งขอกเนาะ
ครับครับ ครับ
ไปเชิญครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับเนี่ย
อันนี้กำลังปูพื้นคอกค่ะ เพื่อให้ความอบอุ่นกับแพะเล็กค่ะ
อ๋อ ตอนนี้นะครับน้องเพิ่นกำลัง ปูพื้นคอกนะครับให้ความอบอุ่นแก่
ค่ะ
ลูกแพะนะครับเพิ่นวางสั่นนะครับ
ค่ะ
ต้องปูไปทอดใสเนาะ
คือการปูไอ้คอกแพะเล็กนะคะ ก็คือต้องให้ความอบอุ่นโดยรอบๆเลยค่ะ
โดยรอบๆเลย
เพราะว่าค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ ต้องให้ความอบอุ่นแก่แพะเล็ก ต้องแยกออกจากแม่ค่ะ
อ๋อ ต้องแยกออกจากแม่นะครับ เพื่อที่จะมาอนุบาลไว้ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เพิ่นกะเฮ็ดเป็น
ค่ะให้มีความมิดชิดในแต่ละรอบรอบ
ให้มีความมิดชิดนะครับ จริงๆต้องเฮ็ดสูงกว่านี้แม่นบ่
ค่ะ ใช่ค่ะจะสูงกว่านี้ค่ะ
จริงๆ อ๋อจะสูงกว่านี้นะครับ
เพื่อกันลมค่ะ
กันลมนะครับ ประมาณนี้เลยแม่นบ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คือคอกอนุบาลเพื่อที่จะไม่ให้ มีลมเข้ามานะครับ ตัวนี้เพื่อที่จะบ่ให้มีลมเข้ามา รบกวนลูกแพะเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถาม เจ้าของฟาร์มเพิ่นเลยนะครับครับพี่เดชครับ
ครับ
ความสำคัญเป็นมีแบบไหนเนาะการอนุบาลนี่มา
คือบอกกับพี่น้องไว้เริ่มต้นคลิปเนาะว่า
ครับผม
ในช่วงต่อของฤดูเนี่ย เฮาผ่านฝนมาแล้วก็ถือว่า ได้ระดับหนึ่งนะครับบางฟาร์มก็อาจจะมีการสูญเสียหรือบางฟาร์มก็อาจ
อ๋อ ครับ
จะ บ่สูญเสียนะครับมันจะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละฟาร์มมีการบริหารจัดการ
ครับ
ในด้านนี้จังไดนะครับแต่ว่าคือฟาร์มเฮาตอนนี้ก็ถือว่า
อืม
อัตราการสูญเสียก็ แทบจะเป็น 0%
ครับ
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมา 3-4 ปีที่ผ่านมาเฮาก็พยายามศึกษาว่า จุดบอดเฮาอยู่ตรงไหนเฮาก็แก้ไขจุดนั้นนะครับคือจังช่วงเนี่ยเป็นช่วง
ครับ อ๋อ ครับ
ปลายฝนต้นหนาว
ครับผม
นะครับช่วงนี้ลูกแพะ จะคลอดหลาย
ครับ
นะครับลูกแพะเนี่ยจะคลอดหลาย กว่าเวลาปกติ
ครับ
นะครับเฮาก็ต้อง แล้วลูกแพะที่เกิดใหม่เขาจะค่อนข้างอ่อนแอ
ครับ
คือยังบ่มีความแข็งแรงความต้านทานโรคก็ยังบ่สูง
ครับ
นะครับสู่ภูมิ อากาศภูมิประเทศบ่ได้
ครับ
นะครับฉะนั้น ในช่วงกลางวันเนี่ยเขาจะปล่อยเขาอยู่กับแม่เต็มที่ 100% ครับจังซี่เห็นบ่
อืม
ช่วงกลางวันให้อยู่กับแม่
ครับ
ให้กินนมแม่ 100% นะครับถ้าเป็นช่วงยามแลงหรือว่าช่วงที่
ครับ
กลางคืนเนี่ย
ครับผม
เขาจะแยกออกจากแม่นะครับแยกออกจากแม่มาขังในห้องขังรวมของเขา
ครับ อ๋อ
หรือว่าเป็นห้อง ให้ความอบอุ่นหรือว่าห้องอนุบาลอีกห้องหนึ่งนะครับ
ครับ เอาบัดนี้เรามีไฟบ่มีไฟให้ความอบอุ่นบ่ครับ
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีไฟก็จะดีถ้าเขามีหลอดไฟกบพวก100
อ๋อ
วัตต์นะ
ครับ
จัก2หลอดก็ดีครับแต่ว่าถ้าเขาเฮ็ดแบบนี้แล้ว เขาเบิ่งเลยว่าความอบอุ่นเพียงพอแล้ว
ครับ
เขาก็บ่ต้องใส่ไฟก็ได้
อ๋อ
นะครับก็บ่สิ้นเปลืองอีก
ครับก็บ่สิ้น
ซึ่ง แบบนี้ก็ถือว่าได้ผลระดับหนึ่งของฟาร์มเฮานะครับได้ผลที่น่าพอใจเฮาก็เลยบ่ต้องใส่หลอดไฟนะครับเดี๋ยวน้องๆเขาจะ
ครับ
สาธิตให้เบิ่งว่าเวลา เอาแพะเขานี่เป็นจังไดเนาะ
ครับ
ที่ขุนเดชฟาร์มเนี่ยเฮาเป็นสถานที่ ที่ รับนักศึกษาฝึกงานนำ
ครับ
นะครับเนาะ ก็มีมาแล้วหลายรุ่นนะครับบ่ว่าจะเป็นจาก
ครับ เป็นห้องเรียนเปิดเนาะ
แมนครับเป็นห้องเรียนเปิดนะครับ
สำหรับน้องๆนะครับผมก็มาเจอกับน้องๆหลายรุ่นแล้ว
น้องๆรุ่นนี้เป็น น้องๆนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับสาขาวิชา
ครับ
สัตวศาสตร์ นะครับก็คือUPC
อืม ครับ
นะครับเขาฝึกงาน2เดือนก็จะจบไปเป็นนักสัตวบาลนะครับสำหรับที่ฟาร์มเขาก็สอนน้องๆทุกเรื่องนะครับเริ่มต้นจากการบริหารจัดการแปลงหญ้า
ครับ
การบริหารจัดการโรงเรือนหรือคอก
ครับ
นะครับการบริหารจัดการสุขภาพสัตว์นะครับตลอดจนถึง การตลาดเขาจะสอนน้องๆทุกอย่างนะครับน้องๆน้องๆมานี่จะฮู้
อืม ครับ
เรื่องแปลงหญ้า
ครับ
นะแหล่งอาหารสัตว์
ครับ
ฮู้เรื่องการบริหารจัดการโรงเรือนคอกเป็นยังไงนะครับเนาะ รู้จักพ่อแม่พันธุ์สายพันธุ์เป็นยังไง
ครับ
นะครับรู้จักสุขภาพสัตว์เป็นยังไงนะครับลำดับสุดท้ายน้องๆเขาก็จะพอครับ การตลาดการซื้อขายจริงนะครับบ่ว่าจะเป็นพ่อค้าทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ
ครับ อืมครับ
ซึ่งนักศึกษาเฮาปีนี้มาทั้งหมด
กี่คนครับนี่
7 คน
7 คนใส่มาแนะนำตัวให้พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านรู้จักเว้ย
มาทั้งหมด 7คนครับแต่ว่า ก็มีผู้ที่จบแล้วออกไปก็มี
ครับ
นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นน้องๆจากประเทศไทยเฮานะครับ
อ๋อ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นน้องๆจากต่างประเทศนะครับจากกัมพูชานะครับซึ่งน้องๆแม่นครับน้องๆจากต่างประเทศเนี่ยจากกัมพูชาเนี่ยคือ
ครับ อ๋อมีจากเพื่อนบ้านมานำ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ มาจากไสนอเนี่ย
ค่ะ หนูมาจากศรีสะเกษค่ะ
ครับซื้อหยังก่อนนี่ซื้อหยังก่อน
หนูชื่อนางสาวรัชดาธานีค่ะ นักศึกษาสาขาสัตวศาสตร์ชั้นปีที่ 4ค่ะ
ครับมอใดนี่มอใด
อันนี้มราชภัฏอุบลค่ะ
มอราชภัฏอุบลนะครับอันนี้ซื้อหยังครับ
ชื่อวรรณภาทำไม
ครับ มาจากไสนอ
เครื่องในค่ะ
มาจากเครื่องในเฮ้านี่นะครับอุบลนะครับตัวนี้ อยู่ไสครับเรียนอยู่ไส
มราชภัฏค่ะ
มอราชภัฏอุบลเฮ้านะครับ
คณะอะไรครับ
คณะอะไรคะ
คณะเกษตรศาสตร์ค่ะ
เกษตรศาสตร์นะครับ คนนี้ล่ะสวยๆนี่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ซื้อหยังนอ
ชื่อตั๊กค่ะ นางสาวกมลวรรณแก้ววิชิตค่ะ มาจากวารินค่ะ
วารินชำราบนะครับอุบลเฮ้าคือกัน เรียนสาขาหยังก่อน
เรียนสัตเรียนคณะเกษตรศาสตร์สาขาสัตวศาสตร์ชั้นปีที่4ค่ะ
โอ้มีแต่คุณหมอสัตว์ตัวนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเชียงเลงงอย มาจากประเทศกัมพูชาค่ะ
โอ้นี่นะครับคนมาจากกัมพูชา
ตอนนี้เรียนชั้นปีที่ 4 สาขาสัตวศาสตร์
ครับ ครับมาเรียนอยู่นี่ได้หยังแหน่มาฝึกงานอยู่นี่ได้หยังแหน่ เดี๋ยวความรู้หยังแหน่
ได้ความรู้หลายอย่างเลยค่ะ
หลายอย่างเนาะ
เกี่ยวกับ การจัดการ เลี้ยงแพะแกะแล้วก็ความรู้ ทั่วไป
ทั่วไปนะครับเดี๋ยวให้น้องทักทายเป็นภาษาพื้นบ้านเบิ่ง ให้ครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะมีคนเบิ่งเด้ ครับ
ជំរាបសួរនាងខ្ញុំឈ្មោះឈៀងលេង
เสียงเด้ง ครับมาฝึกงานอยู่นี่ได้หยังกลับบ้านแน่ครับ
ค่ะ คือมาฝึกงานที่ขุนเดชฟาร์มนะคะ สิ่งที่ได้อันดับแรกเลยค่ะ คือการจัดการฟาร์มค่ะ การจัดการฟาร์ม การจัดการแปลงหญ้าค่ะ รวมถึงการที่เราแบบเตรียมความพร้อมที่จะไปประกอบอาชีพ หรือมีความสนใจที่จะเลี้ยงแพะค่ะ
ครับอ่ะน้อง
ด้านสุขภาพสัตว์ค่ะ
สุขภาพสัตว์เลยครับคนนี้ครับ มีอย่างเพิ่มเติมบ่นอกจากสุขภาพสัตว์
แล้วก็ พันธุ์สัตว์ค่ะ
พันธุ์สัตว์เนาะครับอ้าวคนนี้เลยสวยๆนี่
อาหารค่ะ อาหารแพะค่ะ
อ๋ออาหารแพะนะครับเป็นเน้นที่อาหารนะครับเอาคนนี้
มีใครรู้ไหมการตลาดเป็นไง
การตลาดทาง ในประเทศและนอกประเทศค่ะ
การตลาดในประเทศและนอกประเทศนะครับ จริงๆแล้วก็ได้หลายอย่างนะครับ แต่ว่าทุกคนนี่ก็ต้องมาแชร์แล้วก็ร่วมกันนะครับคงสีถนัดผู้ละอย่างเนาะ ครับโอเคครับ เยี่ยมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวเลยครับคนนี้เลยนี่มาจากไหน
ดิฉันชื่อนางสาวรัศมีพิกค่ะ หนูมาจากประเทศกัมพูชาค่ะ
อ๋อ วันนี้มาในนามอะไรเนี่ย
หนูมาสังเกตการณ์ที่ฟาร์มค่ะ แบบช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมก็เลยขอพ่อ มาดูมาสังเกตการณ์ค่ะ
อ๋อ นี่นะครับน้องเพิ่นมาดูแล้วก็มาร่วมสังเกตการณ์นะครับ วิธีการเลี้ยงแพะเรียนอยู่ที่ไหนนี่
อยู่มราชภัฏอุบลค่ะ
อ๋อ ปีไหนแล้วครับ
ปี 3แล้วค่ะ
ปี3นะครับ ปีหน้ากับปี4นะครับอ่ะคนนี้เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจันทาโซชื่อเล่นยานุช
ครับ เรียนปีไหนแล้ว
เรียนปี2ค่ะ
ปี2นะครับ มาจากไหน
มาจากประเทศกัมพูชาค่ะ
กัมพูชาเหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ทักทายพ่อแม่พี่น้องบ้านเจ้าของ ทักทายเป็นภาษาพื้นบ้านเด้อ
ជំរាបសួរបងប្អូនដែលកំពុងទស្សនាកម្មវិធីถ่ายវីដេអូទាំងអស់គ្នា
คนนี้
ค่ะជំរាបសួរនាងខ្ញុំឈ្មោះសូចន្ទថាឈ្មោះលេងហៅយ៉ានុតค่ะមកពីប្រទេសកម្ពុជាค่ะ
ครับพี่คุณเดชมีหยังสีเว้าครับพ่อแม่พี่น้องอีกครับ
ครับกะเมื่อนี้ขอกราบขอบพระคุณนะครับ น้องบ่าวรุดสีเกตนะครับน้องไส้หลาคุณเดชอีกผู้หนึ่งนะครับพร้อมครับ น้องวิรัตนะครับอาเซียใหญ่นะครับ <laughs> มื้อนี้เพิ่นแวะมาเยี่ยมเยือน ขุนเดชฟาร์มนะครับสำหรับขุนเดชฟาร์มโคแพะแกะจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเฮาก็จะเป็นทั้งศูนย์เรียนรู้นะครับอยู่นี่เป็นวิสาหกิจชุมชน
ครับ
เป็นเครือข่ายเกษตรกรเลี้ยงแพะแกะจังหวัดอุบล
ครับ
นะครับผมซึ่งอยู่นี่บ่แม่นว่าแต่เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อสร้างอาชีพเสริมหรืออาชีพทางเลือกนะฮะเฮาก็เป็นแหล่ง ให้นักศึกษานะครับนักเรียนแม่นครับ
ครับ ครับผลิตกาไม้เนาะ
นักเรียนนักศึกษานิสิตรุ่นใหม่เขามาฝึกงานได้นะครับสำหรับน้องๆที่สนใจ
ครับ
ในอาชีพนี้หรือว่า เรียนเกี่ยวกับด้านนี้นะครับก็สามารถเข้ามาศึกษา
ครับ
เบิ่งงานได้หรือว่ามาฝึกงานจากน้องๆมาฝึกงานอยู่ฟาร์มขุนเดชฟาร์มเรียบร้อยแล้วก็มีความภูมิใจระดับหนึ่งเนาะถือว่าน้องๆก็ได้ความรู้แล้วก็ได้สิ่งที่เราต้องการสื่อให้เขาไปแม่นบ่เช่น
ครับ
สุขภาพสัตว์หรือหยังก็แล้วแต่หลายๆอย่างที่เรามอบให้นะครับ
ครับ
ก็ ถือว่าเก่งนะครับให้น้องๆปรบมือให้ตัวเองเนาะมื้อนี้เนาะ ก็ได้อ้าวเมื่อเจ้า
จากที่เฮาได้ชมคลิปไปแล้วนะครับก็จะได้รู้ว่านะครับพี่เดชนะครับเพิ่นก็มีการ เตรียมการป้องกันก่อนนะครับป้องกันบ่ให้เกิดโรคกับแพะนะครับโรคที่มากับฤดูหนาวนี่นะครับผมเพิ่นก็แนะนำว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับเพิ่นก็ป้องกันลมนะครับเพราะว่ามันมากับลมนะครับโรคนี้เพิ่นก็ป้องกันลมโดยการเอาหยังก่อนครับ
ผ้าใบผ้าใบผ้าใบ
เอาผ้าใบนะครับเอาผ้าใบมาปิดนะครับแล้วก็ ลดการเป็นโรคของแพะได้ถึง 80% นะครับผู้ใด อยากรู้อยากเห็นมากกว่านี้นะครับอยากมากกว่าในคลิปนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่นได้หรือว่ามาศึกษาดูงานอยู่กับฟาร์มเพิ่นได้นะครับฟาร์มนี่เพิ่นก็ตั้งอยู่ไสครับ
ตั้งอยู่ อำเภอบุณฑริกครับ
อำเภอบุณฑริก
ตำบลบ้านแมดนะครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์064นะครับ878 4153ครับผม
ครับ ครับมื้อนี้นะครับผมกับพี่ขุนเดชก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ